เดียวกันต้องให้การยืนยันกับผู้เกี่ยวข้องคนอื่นๆแล้วคดีนี้ถึงสามารถกระจ่างได้
ความหมายของใต้เท้าคือต้องการให้แม่ข้ามาขึ้นศาลเหรอครับ
ถูกต้อง จำเป็นอย่างยิ่งที่นางต้องมาขึ้นศาลพร้อมทั้งอย่าบอกใครให้รู้ด้วย
แต่ข้ามีปัญหาบางอย่างอยากขอคำชี้แนะครับ
ว่ามา
ขอถามใต้เท้าว่า ท่านได้พบฉินกงกงแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ข้าได้พบขันทีฉินซันฟุแล้ว
และฉินกงกงบอกหรือเปล่าว่าเมื่อ20 ปีก่อนในวังมีนางกำนัลชื่อเยี่ยหมิงจูนะครับ
เขาบอกว่ามีจริง
อภัยที่ข้าขอถามอีกอย่าง ฉินกงกงบอกใต้เท้าหรือเปล่าว่าแม่ข้าเคยเป็นคนโปรดของฮ่องเต้นะครับ
นี่เป็นเรื่องภายในวังหลวงเจ้าไม่มีสิทธิ์สอดรู้
ใต้เท้าพูดเช่นนี้ก็ผิดแล้ว ถ้ายืนยันได้ว่าแม่ข้าเคยเป็นนางสนมของฮ่องเต้จริงทั้งยังตั้งครรภ์ทายาทของพระองค์อีกขอถามใต้เท้าว่าแม่ข้าคนมีฐานะอะไรไม่ทราบและตามกฎหมายต้าซองไม่ว่าสนมนางในคนไหนถ้าตั้งครรภ์จะได้เลื่อนตำแหน่งหนึ่งขั้นทันทีซึ่งเท่ากับแม่ข้าไม่ใช่นางกำนัลธรรมดาแต่มีฐานะสูงส่งแบบนี้ถ้าใต้เท้าได้พบแม่ข้าเมื่อไหร่ใต้เท้าต้องคารวะแม่ข้าเห็นว่าถูกต้องหรือเปล่า
คำพูดของเจ้าถ้าฟังผิวเผินคล้ายกับมีเหตุผลอย่างมาก แต่ว่า เบื้องหลังกลับมีช่องโหว่แอบ